ข้ามโฆษณาที่ใต้เมนได้นะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับ Easy Card ช่วยคุณได้จำหน่ายบัตร Princess Connect ราคาพิเศษถูกกว่าสะดวกปลอดภัย บัตรแท้ทุกใบนะครับ เป็นบัตรคุกกี้นะครับ แล้วก็บัตรลาเซอร์ เราจะได้ส่วนลดของการซื้อไปนะครับ ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ คลิปสอนลิงก์ใต้คลิปครับ ฮัลโหล test ไมค์หนึ่งสองสามครับ สวัสดีทุกคนนะครับพบผม JAMESMER STUDIO กับเกม Princess Connect Re:Dive นะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคก่อนนะครับนะเทคนิคแล้วก็เล่นให้ดูกันเลยนะครับสำหรับการผ่าน Princess Arena เอออ่า Princess ใช่ไหม <laughs> นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ rank ที่ หมื่น นะครับ หมื่น กว่ายังไม่ขึ้นเลยนะครับ ผมทำทีมไว้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมเน้นแค่ สอง ทีมเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เทคนิคคือเราทำแค่ สอง ทีมพอนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องทำสามทีมนะครับ เพราะว่าชนะ สอง ตาเราก็สามารถผ่านไปได้แล้วนะครับผม เราสามารถขึ้นอันดับได้แล้วนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลย อ่ะ เราไปดูทีมที่เป็นคนก็ได้ เนี่ยคนเนี่ยเห็นไหมมันทำแค่อ่ะทำแค่ทีมเดียว ที่เหลือจะเป็นกรอบทองเฉยๆ แต่ไม่ได้มีอ่าความแรงเลยนะครับ ไม่มี damage นะครับ หรือว่าไม่ไม่ได้อัพเยอะนะครับ อัพแค่สองสามตัว แล้วกดเข้าไปดูเลย อ่าเราก็เอาตัวที่เป็น damage ไม่ต้องเอา damage ดิ เอาตัว กากๆไปใส่สองทีมสุดท้าย เพราะว่าตัวแรกตัวแรกของเขาเนี่ยอัดไว้เต็มที่เลยครับ เราไปตีตัวหลังเขาเลยนะครับมาที่สองสามไปเลย เออผมจัดไว้พอดีเลยอันเนี้ยชนะชัวร์นะครับ เนี่ยอันเนี้ยไหวเห็นไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ทำทีมไว้นะครับ อันนี้คือเทคนิคแรกเลยนะครับโอเคโอ้โหเนี่ยวืดอีกแล้วอ่ะวืดทุกดอกเลย วืดคือตีไม่โดนนะครับนะ ภาษาของผม เอ้ยไปต่อไปต่ออีกตัวสุดท้าย อ่า เราแทงหน้าสองเลยนะครับ นี่ damage อัดเข้าไปปึ้งเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เราก็ชนะนี่นะครับ ไปต่อ อ่าได้สี่ร้อยเพชรโอ้โหถ้าใครขึ้นมาบอกเลยว่าคุ้มมากเทคนิคมีแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวผมผ่านให้เรื่อยๆนะครับให้ดูเรื่อยๆอันนี้คนอีกแล้วเราเจอคนเราก็ตีคนเลยดีกว่า โอเคเราจะขึ้นมาเป็นแปด แปดพันหนึ่งร้อยกว่านะครับ โอเคทีมเขาก็จะเป็นโอ้มีทีมอึดอยู่แต่เราไหวอยู่เพราะว่าตัวหลังเขาไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราอัดทีมไปที่ตัวนี้เลยอัดทีมไปที่ตัวนี้นะครับปะ เฮ้ผมก็อัดไว้นี่นาดูสิ ปึ๊บ ตัวหลังเขาไม่ได้จัด อ่าผมจะเอา เอานี่ไปเผา ไม่ต้องก็ได้นะครับเนี่ยไหวอยู่ เดี๋ยวผมจะเอา ตึดตึด อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ได้อยู่ประมาณนี้ได้อยู่เพราะว่าเขาไม่มีตีตัว ตัวหลังเราล่อได้อยู่เขาน่าจะมาตีตัวนี้เรา โอเคทามากิเขานะฮะ ขอมองก่อน เดี๋ยวเขาจะมาตีตัวนี้ตัวนี้ น่าจะตีตัวนี้แน่ๆ โอ้ เราจะแพ้นะครับ เพราะว่าทามากิล้วงหลังไม่ไหว อ๋อล้วงหลังได้อยู่ แต่เราต้องเอา damage มาแทงมาสองตัวนะครับ โอเคโยคาริไปทางนี้เลย แล้วก็น้องมานะครับ นี่เพราะว่าเขา อ่า damage พอสมควร แล้วก็แท้งเร่ง speed มีแท้งเยอะนะฮะ เอาง่ายๆว่าแท้งเยอะกว่า โอเค เราตัดกำลังเขา อันนี้เข้าสุ่มไอ้คร่าวๆนะครับนะ ผ่านคร่าวๆนะครับ ไม่ได้คำนึงอะไรเยอะมากมาย โอเค ไปต่อครับ มา เห็นไหม เห็นไหมเราไม่ไม่ไม่ตีตัวหลังเราทามากิเรารอดครับ แต่ถ้าเราเอามากิไว้ตรงนี้นะ เราอาจจะไม่รอด เพราะว่าทามากิมันจะเปาะเอานะฮะ เพราะว่าโดนตีหน้า นี่เขาตีเราไม่เข้านะครับ เห็นไหมมาโอผมอึดมาก ปึ้ง เรียบร้อย หลับไปครับ ยิงนัดหนึ่งเรียบร้อย นี่ครับ ผ่านง่ายๆ เห็นไหมทามากิแค่สองดาวเท่านั้น ขึ้นได้ยาวมาก ผมเนี่ย เอาทามากิมาลงด่าน พี วี พี บอกเลยว่าโหดมาก เจาะหลังนะครับ แต่จะแพ้ทีมที่เป็น damage อ่าหน้านะ แถวหน้า แล้วก็เป็นแท้งเยอะๆเนี่ย แพ้แน่นอน นะ ข้อเสียของน้อง โอเค เรียบร้อย นี่ ชิวๆครับ ชิวๆ ผ่านแล้วครับ เห็นไหม ง่ายไหมครับ ดูที่ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปผ่านกันต่อ โอเค เฮ้ย ทีมนี้ได้อยู่นะ สองหมื่นสาม มีตีตัว มี damage สองตัว ไอ้นี้มันน่าจะตีผมแน่ๆเลย อือหือ ทีมหลังก็พอได้ ต้องเอามาโฮกกลับไหม ไม่ต้อง ได้อยู่ ต้องลอง ธนูผมเปาะไปหน่อย ถ้าทำสามดาวน่าจะอึดขึ้น ดูดิ ตายอีกแล้ว ตายไวมาก ทีมพยายามอย่าให้ตายไวนะ เพราะว่าฝั่งเขาจะได้เกรดไว อ่า อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ โอเค เพราะเราเอา damage เข้าแรกนะครับ อย่างว่านะ ต้องมีตัวกัน damage โอเค ผ่าน อ่ะ ตัวหลังสุดท้ายแหละ เราต้องชนะ damage ผมน่าจะได้อยู่ เอ้ย เออ ใช่ ไม่ตัวตัวแท้งน่าจะได้อยู่ เพราะว่ามี heal มี sup tank <laughs> มี sup tank สามตัว damage ตัวเดียว อื้อ ได้อยู่ เอาเรื่องอยู่ เพราะว่าเขามี damage อ่าแค่ไม่กี่ตัวนะครับ damage เป็น damage หมู่มากกว่า แท้งก็เลยชนะเอานะครับ แชะชนะ แท้งชนะได้ เห็นไหมแท้งจะยืนนานมาก ตัวกลางตายก่อนด้วยซ้ำนะครับ นี่ประมาณนี้ ปุ๊บขึ้นมาอีกสี่ร้อย โหเราขึ้นมาแรงสี่พันแล้ว โหชนะมาสามสิบหกนี่แหละมาขอดูดีๆ อันนี้แท้ง โหย ซับสองเลย damage ปั่นปั่นหนึ่งตัว โหผมน่าจะแพ้เอ้ยไอ้ชนะนี่นาแต่ว่าไม่มี damage ไอ้ไม่มีตัวแท้งเลย ที่รู้แท้งหนึ่งโอ้ย damage เขาน้อย damage หมู่ด้วยแท้งยืนเดี่ยวได้อันนี้ เราจะเอาทิสลุ แล้วก็เอา มาโคโตะเหรอ damage เอาไว้บ้างดีกว่า เอานี้มายืนดีกว่า อ่า ทีมสองปล่อย อันนี้มาฮิวอ่ะขำๆ หวังว่าจะได้ damage น่าจะพออยู่ เอาฮิวเอาฮิวมาฮิวผมยังไม่สุดเลยนะของโคตรกาก แต่น่าจะพอพอถูไถๆได้ฮิวได้อยู่ เพราะ tank damage เขาน้อยอยู่นะฮะ มากิเออเรียบร้อยแทงตัดไปแล้วเอ้ยเราตัดฮิวไปแล้ว โอเค นี่แล้วก็ฮิวเออเรียบร้อยครับตัวหลังไปแล้วนะครับเจอ อาฮาซึเนะปัดหลังไปเมื่อกี้เรียบร้อย โอเคผ่าน ทีมกลางเราจะปล่อยนะฮะโอเคชนะ นี่แหละนะ ถ้าทีมต้องดูนะครับตัวไหนมันตีเดี่ยวเอาแทงต้องแทงสองเท่านั้น ไม่งั้นแทงหายนะครับแทงหายไว โอเคทีมหลังเรามีตัวปั่นอยู่ไอ้อันนี้มันตายง่ายคูกะนะครับ ใครเอามาลงมาทำอะไรนะคูกะโคตรโคตรเปาะนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมสบาย สบายสบายเราอัน <laughs> บอกเลยว่าทีมนี้ damage รัว เรียบร้อยชนะเราได้เท่าไหร่เนี่ย ได้เท่าไหร่เนี่ย โบะเข้าไปเจ็ดร้อยครับ โอเคครับไปต่อเลือกหาคน หุยคนนี้น่าจะไหวอยู่ดูซิ ทีมสองอ่ะยัดสาม เปลี่ยนใหม่ โอเคอันนี้ปล่อย กดไปเลย อือหือเรียบร้อย มา วิ่งมาไอ้ริมะ เออเรียบร้อยครับตัว damage ไปแล้วหนึ่งตัว แล้วไอ้ตัวนี้รับ damage อ่าชนะ ตัวผมก็ไม่ได้โหดนะฮะแต่ว่าก็เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับเราดู ทีมแพ้ทางตีเดี่ยวตีหมู่นะครับตีเดี่ยว ตีเดี่ยวจะตีอ่าพวกที่เป็นแท้งได้นะครับแท้งเยอะๆเนี่ยเอาตีเดี่ยวมาเลยสบายแน่นอน เราก็เอาแท้งตัวเดียวพอนะครับยืนไหวแท้งตัวเดียวยืนหน้าไหวนะครับถ้าเขาแท้งเยอะ นี่ได้หกร้อยแล้วครับ วันนี้ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย มา พอละนะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้สรุปแล้วนะครับ โอ้ได้ห้าพันโอ้โหโคตรเยอะ โอ้โหห้าพันเลยผู้ชมนี่ถ้าผมขึ้นต่อได้ต่อนะครับนะถ้าผมทำทีมอีกหน่อยอ่ะเดี๋ยวดู status สักนิดหนึ่งของประมาณนี้ครับนี่ของประมาณนี้นะทำสุดเกือบหมดละ นี่อันนี้ยังไม่สุด อันนี้สุดแล้วสุดแล้ว นี่เราไม่อัพเวลที โอ้โหถ้าอัพเวลอีกหน่อยนะจะตีแรงมากเลยไม่ทันแล้วนะครับ นี่ไม่ได้อัปเดตเลยไม่อัพเวลเดี๋ยวผมทำตัว damage อีกตัวหนึ่งนะมันจะสุดมากนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นตัว น่าจะนี่ครับโยรินะครับเอามาปั่นนะครับเอามาเพิ่ม damage เวทให้เรานะครับฮิวแรงๆแล้วก็อาจจะเป็น นินอนนะครับเอานินอนมาใช้ด้วย อ่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ผลสรุปแล้วนะครับตัวที่เป็นตัวแท้งเยอะๆเอาตัวตีเดี่ยวมาตีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาฮิวมาเยอะนะครับไม่ต้องเอาฮิวมาเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาแท้งเขาไม่มี damage ใส่เราแล้วก็เอาตัวตีเดี่ยวหรือตีหมูจัดไปเลยนะครับเอาเป็น damage ก็ตามเอา damage ให้ได้แค่นั้นเองนะครับถึง sup เขาจะเต็มแท้งมาเยอะนะครับ damage ชนะอยู่แล้วนะฮะ อ่าต่อไปตัว damage เราจะสู้กับเขาไงเราก็เอาตัวที่เป็นแท้งมาสองตัว แล้วถ้าถ้าอ่าถ้า damage เขาเนี่ยมีตัวหลังเยอะเราเอาทามากิเอาไปเลยครับไปสอยหลังหรือว่าอ่าอาซึเนะมานะครับเราก็ชนะทางนะครับมาอันนี้ขึ้นกับแล้วแต่กับแต่ตัวละครที่ยืนนะครับอ่าก็ดูตามตัวอย่างที่ลงไปเมื่อกี้นะครับน่าจะเป็นอ่าประสบการณ์ท่านได้นะครับ ก็ อ่ามีอะไรอีกเป็นตัว sup เยอะๆนะครับตัว sup เยอะๆเราไม่ต้องห่วงอะไรมากเราห่วงแค่เอา damage ยัดเข้าไปเลยครับเออมันก็คล้ายๆแท้งนั่นแหละเออเพราะว่า sup เยอะๆเนี่ยข้อเสียของเขาคือ damage เขาจะน้อยลงถ้าสมมติเขา sup สอง damage มีตัวกลางตัวเดียวอะไรเงี้ยแล้วแท้งสองหรือว่า damage เยอะๆเงี้ยก็มีโอกาสแพ้ได้แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็น อ่า เป็น damage damage เยอะนะครับ damage สูงอะไรเงี้ยไอ้แท้งสูงนะครับแต่ว่ามีตัวที่เป็นตัว buff เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยอีโอเนี่ยมา buff เราอ่ะตีเราก็เจ๊งได้นะเพราะว่ามันหันมาตีฝ่ายตรงข้ามฝ่ายเราที่เป็น damage สูงได้นะครับถ้าถ้าตีไหนที่แท้งอึดๆแล้วก็มีอีโอมาเนี่ยเราต้องดูดีๆเลยเราต้องเอาอะไรมากัดหลังมันนะครับ นะทามากิอะไรเงี้ยอ่าหรือว่าฮาซึนะที่ผมบอกไปนะครับอ่าอย่างที่เห็นไปว่าฮาซึเนะเนี่ยจะไปเจาะหลังตลอดเลยตีธรรมดามันจะแรงนะครับแล้วก็น้องทามากิก็ล้วงหลังเหมือนกันถ้ายืนคู่ไปด้วยก็โอเค นะครับส่วนมาโฮเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงแบบผมก็ได้นะครับผมเอามาลงเพราะว่าทีมผมเนี่ยต้องแยกไปตี อ่าตัวที่เป็น tank หรือ damage ต้องแยกไปตีอีกตัวนะครับแท้งผมเลยน้อยลงผมก็เลยต้องเอาที่เป็นมาโฮเนี่ยมา heal ตัวแรกให้ให้ทันนะครับนะอย่างเช่นโนโซมิที่ผมเอามาคู่กันตลอดเลยเพราะว่ามันโนโซมิเนี่ยมันอึดแล้วก็ ไม่ทำให้ตัว damage ของเราเนี่ยตายทีมนะเพราะว่ามันจะดึง damage ทั้งหมดไปให้ไปตีน้องคนเดียวนะครับนะโนโซมิส่วนตัวเนี้ยก็เอาเป็น damage ไปเลยนะครับเพราะว่าน้องก็ทำ damage ด้วยแล้วน้องก็เป็นตัวแทงด้วยแล้วก็เอา damage ยัดเข้าไปเลยที่น้องตัวนี้นะครับ อืมน้องพุดดิ้ง ที่เหลือ อืมที่เหลืออยู่การปรับใช้งานของเรานะฮะประมาณนี้โอเคไม่มีอะไรมาก อ่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมได้มาตั้ง ห้าพัน กว่าเพชรนะครับวันนี้คุ้มแล้วนะปั้นตัวได้ต่อแล้วสบายๆโอเคขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้ว